ผู้บริหารบริษัท ชไนเดอร์ ลิฟต์ ประเทศไทยครับได้จัดกิจกรรมมอบสิ่งของและเครื่องใช้จำเป็นนะครับแก่ชุมชนเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของการดำเนินกิจการครับ คุณรัฐศักดิ์สุขยิ่งผู้บริหารบริษัท ชไนเดอร์ ลิฟต์ ประเทศไทยจำกัดนะครับพร้อมด้วยคุณพงศภัคสุขยิ่งร่วมจัดกิจกรรมแบ่งปันความสุขด้วยการให้แบ่งปันน้ำใจสู่ชุมชนและสังคมโดยการมอบข้าวสาร สี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัมไข่นำโชค หกพันสามร้อยสี่สิบเก้า ฟองและยังมีรถวีลแชร์ สอง คันและสิ่งของจำเป็นพร้อมเครื่องสังฆทานให้แก่ประชาชนในพื้นที่เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครที่วัดปลูกศรัทธาจำนวน เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ชุดวัดบำรุงรื่น สองร้อย ชุดนะครับภายในชุดนะครับประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งและพระของขวัญที่จะสร้างขึ้นในโอกาสที่บริษัท ชไนเดอร์ ลิฟต์ ประเทศไทยจำกัดได้ก่อตั้งครบ ยี่สิบห้า ปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยสร้างเหรียญหลวงพ่อโสธรและเหรียญหลวงปู่ทวดรวม ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า องค์ และได้รับเมตตาจากพระราชวัชรธรรมโสพลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนั่งอธิษฐานจิตบรรยากาศในงานครับเต็มไปด้วยรอยยิ้มมีประชาชนมารอรับสิ่งของกันอย่างเนืองแน่นตั้งแต่เช้าถือเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อตอบแทนสังคมนะครับ
ของครอบครัวมองเห็นเล็งเห็นความวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตแต่ละชุมชน เราก็ จึงใช้โอกาสนี้ในการ แจก วัตถุมงคลพระ ของหลวงพ่อโสธรและหลวงปู่ทวด และก็ หนังสือธรรมะสวดมนต์และก็ โดยเป็นพระที่สร้างขึ้นมา สำหรับ สาธุชนแล้วก็ชุมชนเพื่อให้จิตใจเข้มแข็งแล้วก็มี พลังในการดำรงชีวิตในการสร้างสรรค์เพื่อกิจกรรมสังคม
ก็ดีใจครับปลื้มใจครับ ได้มารับข้าวที่นี่ครับ แจกทานก็สภาพก็ใจดีครับผม
และทั้งหมดที่ทุกท่านได้ติดตามรับชมไปนะครับเป็นประเด็นเด่นสุดสัปดาห์นี้นะครับเช่นเคยนะครับสามารถกลับมาติดตามรับชมรายการประเด็นเด่นสุดสัปดาห์กันได้ทุกคืนวันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่งทาง NBT ทู เอช ดี สำหรับวันนี้ผมแจ็คสุพนันท์ ฤทธิ์มนตรีพร้อมทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ